เกี่ยวกับคุณ เขาไม่ได้เจอคุณ เขาคิดอย่างไรเกี่ยวกับคุณ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีค่ะ มาเช็คพลังงานเขาตอนนี้เลยนะคะ เขาทำอะไรอยู่ที่ไหนเนาะเขาคนนี้เนี่ย เมื่อเขาไม่ได้เจอคุณ เขาคิดอย่างไรเกี่ยวกับคุณ ว้าว คนคนนี้นะPage of Wands ก็คือคนที่อารมณ์ดีเนาะ มีอารมณ์ดี มีอารมณ์ขัน แล้วก็สภาพแวดล้อมเขาเนี่ยเหมือนมีดอกไม้อยู่ใกล้ๆเขา ธรรมชาติ เขาเป็นคนที่ธรรมชาติมากๆเลยนะ ไม่ปรุงแต่งนะคนคนนี้ คิดอย่างไรก็พูดอย่างนั้น แล้วก็ทำอะไรด้วยตัวเอง ไม่ค่อยเคร่งเครียดกับสิ่งที่เป็นหรือสิ่งที่เจอสักเท่าไหร่ มองว่าตัวเขาถูกฝึก ถูกอบรม ถูกเลี้ยงดูมาดีเนาะ ดอกไม้คือดอกไม้แห่งความสุขเนาะ คนคนนี้มีความสุขอยู่ตลอดนะคะ เขาผ่านหลายๆอย่างมา อุปสรรค ปัญหา เขาเลยใช้สิ่งแบบนี้เป็นสิ่งเป็นเครื่องนำทางในการดำเนินชีวิตของเขา เขาจะเรียนรู้ได้ง่ายเนาะ แล้วก็เขาอะค่อนข้างที่จะมีเป็นคนที่ค่อนข้างบุคลิกสองแบบนะคะสองแบบเนาะ ความร่าเริงสดใสของเขาเนี่ยบางทีมันก็แฝงไปด้วยความท้อแท้ ความเหนื่อยเมื่อยล้า แต่สิ่งที่มันเป็นแบบนี้เขาจะไม่ค่อยแสดงออกให้คนอื่นได้เห็นเนาะ ตอนนี้นะ ตอนนี้ตัวเขาเองเนี่ยพยายามนะคะ พยายามที่จะทำให้ตัวเองเข้มแข็งนะคะร่าเริงสดใส แต่ตัวเขาจริงๆอ่ะ โดยแท้แล้วเขาก็เป็นคนที่ร่าเริงสดใสอยู่แล้วแหละ แต่เขามีแอบแฝงความรู้สึกไว้ในใจของเขาโดยที่บางครั้งมันก็ไม่ได้บอกใครได้เนาะไม่บอกไม่พูด ไม่กล่าว เอาง่ายๆ ไม่สามารถที่จะพูดให้ใครฟังหรือใครรับรู้เบื้องลึกในใจของตัวเขาเองได้ เพราะว่ามันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดแล้วก็ทำให้ตัวเขาเองค่อนข้างที่จะมีความเหนื่อยเนาะ ความเหนื่อย ความท้อ ความท้อในใจ ความที่มันเป็นบางทีมันเป็นเหมือนแบบอารมณ์ฟีล พยายามที่จะเข้มแข็งเหมือนกันตัวเขาเองนะ แต่มันก็ต้องทำอะตัวเขาอะแต่มันก็ต้องทำเพราะว่าความรับผิดชอบหรือว่าสิ่งต่างๆที่มันลอยอยู่ข้างหน้าของเขามันค่อนข้างเยอะอะค่ะ เขาก็จะมาทำตัวหล่อแหละหรือทำตัวเหมือน เบบีเบบีไม่ได้ต้องทำตัวภาวะการเป็นผู้นำเนาะคนนี้นะคะอ่อนโยนค่ะ บอกได้เลย เขาอ่อนโยน เขาอ่อนโยนเขาใช้ความอ่อนโยนของเขาเนี่ยเป็นเกราะป้องกันเพราะว่าพอเขามีความอ่อนโยนใช่ไหมคะคนก็จะ มักเข้าหาเขาอยู่ตลอดเวลาคนนี้ก็คือคนที่คุณ มีเอฟเฟกต์ปฏิสัมพันธ์ทางใจกันหรือ สิ่งที่มันผูกพันกันมานะคะ อยู่แดนไกลได้อยู่ต่างถิ่นต่างแดนกับคุณก็ได้หรืออยู่ใกล้ตัวคุณในสำนักงานเดียวกันคนเก่า คนเดิมของคุณ นะคะติดต่อสื่อสารมาหรือ อะไรก็ตามที่มัน ในช่วงนี้ทางด้านเรื่องความรักของคุณมันจะเหมือนแบบ นิ่งๆนิดนึง เหมือนต่างคนต่างใช้ชีวิตต่างคนต่างดำเนินชีวิตแล้วก็ต่างคนต่างคิด นะคะในเรื่องแบบนี้เนาะ มา แล้วก็เนี่ยนะคะทางเรื่องความรักของคุณไม่ happy นะสามดาบ ไม่ happy คุณกับเขาไม่ happy เลยตัวเขาพยายามกลบเกลื่อนความรู้สึกที่มันท้อใจ เหนื่อยใจ หรือ อารมณ์ที่มันเป็น feel แบบ ไม่พูดกับใครดีกว่าพูดไปมันก็ไม่มีประโยชน์ เก็บความรู้สึกตรงนี้เอาไว้ในใจ เก็บให้มันลึกในใจดีกว่า เพราะว่าการที่มันได้เก็บมันก็จะได้เป็นเรื่องที่มัน เป็นบททดสอบกับตัวเขาด้วยค่ะ นะคะมองว่าเป็นอย่างนี้นะ ใจความความรู้สึกความรักความรู้สึกหรือใจความความสำคัญความรู้สึก ระหว่าง คุณกับเขามันมีปัญหากันเนาะหรือมันไม่ได้รับการแก้ไขหรือได้รับการเคลียร์ใจกัน นะคะมีบุคคลอื่นหรือใครก็ตามเข้ามาเกี่ยวข้องในทางด้านเรื่องความรักของคุณแทรกแซง ทำให้ความรักของคุณสองคนสั่นคลอน นะคะโอเค แล้วก็ เนี่ยพยายามกลบเกลื่อนพยายามที่จะทำให้ตัวเองร่าเริงแจ่มใส หรือพยายามที่จะยิ้มทั้งที่ ยิ้มแบบฝืนๆนะตัวเขาเอง ไม่สบายใจนะคะ ไม่สบายใจรู้สึกเป็นกังวลเกี่ยวกับทางด้านเรื่องความรักหรือเรื่องงาน สองอย่างมันมารวมกัน กำลังรวบรวมสติและความกล้านะคะ ที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ชัดเจนเกิดขึ้นตัวเขาเองเนี่ยบอกได้เลยนะ จริงๆพลังงานดีดีเนาะ ใจดียิ้มแย้มแจ่มใส ไม่เครียดไม่ปลอม คือเขาก็มีปัญหาอย่างที่บอกนี่แหละ แต่ว่าเขาพยายามที่จะมีธรรมะ เปิดธรรมะฟังหรืออยู่กับตัวเองให้มันมากๆ เขาคิดว่าการที่ได้อยู่ตัวเองคือการได้รู้จักตัวเองมากขึ้น ได้สัมผัสตัวเองมากขึ้น ได้ทำอะไรที่มันท้าทายกับตัวเองมากขึ้น ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องดิ้นรน หรือไม่ต้อง พยายามที่จะทำให้ตัวเอง ดูดี หรือพยายามที่จะทำให้ตัวเองดูเข้มแข็ง สิ่งที่มันเป็นแบบนั้นนะมันค่อนข้างเหนื่อยกับเขา เขาไม่พยายามทำแบบนั้นค่ะ นะคะ แต่เขาจะใช้เวลา เขาเชื่อเรื่องเวลา เรื่องแรงดึงดูด เรื่องพลังงานจักรวาล หรือเรื่องบุญสัมพันธ์ ระหว่างการคบใครสักคนหนึ่ง หรือการอยู่กับใครสักคนหนึ่ง ถ้ามันใช่ มันก็ไม่ต้องพยายามมากอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่ได้เจอคุณ เขาเป็นอย่างไร เขาคิดอย่างไร จริงค่ะ ตอนนี้เขาไม่ได้เจอคุณ เขาดูฟูค่ะ เหมือนตัวเขาอะอิสระเพิ่มขึ้น สบาย ใจ พยายามต้องอยู่ให้ได้ เขาพยายามที่จะมีเกราะ พยายามที่จะลืมอะไรบางอย่าง แต่ตัวเขาอะลืมไม่ได้หรอก แต่ตัวเขา คนคนนี้นะคะ ถ้ามีปัญหาอุปสรรคอะไรมาน่ะ เขามองอุปสรรคหรือปัญหาน่ะเป็นใบเบิกทางหรือเป็นครู แล้วเขาก็นั่งมองตัวเองว่า สิ่งที่มันเกิดอะเกิดจากอะไร ต้นสายปลายเหตุการกระทำเอาง่ายๆอะเขาค่อนข้างที่จะ ทิฐิเยอะไหมก็เยอะแหละค่ะ เยอะนะคะธาตุลม ธาตุลมเนาะ ธาตุไฟทิฐิเยอะ แต่ความทิฐิของเขาอะ มันจะเป็นไฟที่ไม่พูดเยอะ ทำอย่างเดียว เพื่อที่จะลืมปัญหาที่มันเกิดขึ้น แต่เขาลืมไม่ได้หรอก มันก็ยังวนเวียนเฝ้าคิดเหมือนเดิม The Fool อยากจะอิสระ อยากจะออกจากพันธนาการจากความทุกข์หรือความเศร้าที่เขาเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ ไม่บอก ไม่ต้องการให้ใครรับรู้ ถึงความรู้สึกเบื้องลึกในใจเขา ไม่ต้องการให้ใครมาเห็นใจหรือสนใจเขาตอนนี้ เขาเหมือนเขาทบทวนตัวเองว่าสิ่งที่มันเกิดหรือปัจจัยที่มันเกิดมันก็เกิดจากการกระทำหรือตัวเขาเองด้วยแหละ นะคะ เขายอมรับผลที่มันเกิด ตอนนี้ไม่ได้ว่าทิ้งหรือไม่ได้ว่าสลัดออกไปแต่เขายอมรับในสิ่งที่มันเกิดกับตัวเขา เขาพยายามใช้เวลาที่มันมีอยู่เนี่ยที่เหลืออยู่เนี่ยอย่างคุ้มค่าต่อวินาที เขารู้สึกว่าเขาอะ อยากจะมีความหมายในชีวิตหรืออยากจะมีชีวิตที่มันที่ดีขึ้นหรือมีความสุข เขาต้องการที่จะเจอใครสักคนหรือ ทำให้ชีวิตเขามีแรงผลักดันมากขึ้นกระตือรือร้นมากขึ้น เหมือนกับตอนเนี้ยชีวิตเขาเหมือนแบบไปเรื่อยๆเหนื่อยก็หยุด <laughs> ทำไปเรื่อยๆมันเหมือนไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นหรืออะไรเลยชีวิตเขานะ มันเหมือนทำอะไรในแต่ละวันนะเหมือนเดิมเหมือนเดิมตลอด คือเหมือนเขาก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิม ถึงเขาจะไม่ได้เจอคุณหรือไม่ได้คุยกับคุณเขาก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมเพราะอะไร คนคนนี้อย่าลืมว่าตัวเขาอะ ค่อนข้างที่จะมีเป้าหมายในชีวิตมีการวางแผน ไว้ดีอยู่แล้วแล้วมีเกราะป้องกัน เพราะเขาคิดว่าเวลามันสิ่งที่มีค่าอยากทำอะไรทำเลยไม่ต้องรอจนกว่า รอนู่นรอนี่รอนั้นเขาไม่รอค่ะ เขาพยายามที่จะใช้ สิ่งที่มันมีค่าหรือสิ่งที่มันล้ำค่าเนี่ยที่สุด ให้กับตัวเอง อะไรก็ตามที่เขาทำแล้วเขารู้สึกว่าเขาดีเขารู้สึกว่าเขาโอเคไม่กระทบใจเนี่ยเขาทำ เขาจะไม่ทำในสิ่งที่มัน ไร้สาระและไม่มีประโยชน์ นะคะคนคนนี้นะช่วงระยะเวลาที่เขาไม่ได้เจอคุณเนี่ยเขาทำงานมุ่งเน้นแต่งานนะ ทำแต่งาน โฟกัสแต่งานไม่ได้มีใครนะคะ ตัวเขาไม่ได้มีใครเขาบอกกับตัวเองไม่อยากมีใครไม่อยากมาเป็นภาระ ไม่อยากที่จะทำให้ชีวิตมันดิ้นรนอีกแล้วหรือว่าอะไร ถ้าคุณกับเขาเป็นคู่กันหรือมีบุญสัมพันธ์ร่วมกันจะได้กลับมาวนเวียนกันอีกครั้งเขาคิดแบบนี้เลยนะคะตัวเขาเองอ่ะมันเหมือนแบบ มีความทะเยอทะยานอะ Nice out ก็คือความทะเยอทะยาน ความดิ้นรนความไป ความทะเยอทะยานกับเขาแต่บวกกับเวลาที่เขาทำ เขาจะลบ กบลบ บวกลบคูณหารอะว่าวันนี้ต้องทำอะไร ต้องไปยังไงต้องดำเนินชีวิตยังไงต้องอยู่ยังไงคือที่ไม่ให้ชีวิตมีความทุกข์หรือมีความเศร้ามากขึ้น พยายามที่จะลืมเรื่องเก่าๆเดิมๆใช้ความพยายามนะแต่ลืมไม่ได้หรอกมันเหมือนคุณก็ฝังไมโครชิปอยู่ไว้กับตัวเขาอะ ความที่มันเป็นคุณอยู่กับเขาอยู่แล้วแต่ระยะทางมันบวกกับระยะทางกันด้วยการพูดจากันด้วย แล้วก็มีบุคคลเข้ามาแทรกแซงด้วยความรักของคุณกับเขาอะมันเลยยังไม่ไปไหน มันก็ยังอยู่ที่เดิมในใจของคุณกับเขายังสัมพันธ์กันอยู่ ยังมีสิ่งที่ต้องคุยต้องพูดต้องเจรจาต้องอธิบายนะคะ ตอนนี้เขาทำงานหนักมากเขาอยากหยุดพักผ่อน เขาอยากใช้ชีวิตเหมือนแบบตัวเขาก็มีความเบื่อเบื่อกับงานเดิมๆอะไรที่มันเดิมๆกับสิ่งของเขาอะ แน่นอนค่ะชาวราศี คนธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมเนี่ย เหมือนชีวิตอยู่นิ่งไม่ได้หรืออยู่เฉยไม่ได้หรอก ต้องทำ ต้องทำ เพราะว่าสังคมเขาสภาพแวดล้อมเขาเหมือนรายล้อมไปด้วยอุปสรรคต่างๆ คนคนนี้มีความทะเยอทะยานและความอยากได้สุดขีด ช่วงระยะเวลาที่เขาไม่ได้อยู่กับคุณเขาทำงาน เก็บเงินหาเงิน ไม่ยุ่งวุ่นวายกับใคร ไม่ได้สนใจตัวเองเลยนะคะ เขาไม่ได้สนใจตัวเอง เขามองเป้าหมายข้างหน้าเป็นหลัก คุณยังจมอยู่กับความทุกข์ที่เขาฝากไว้ให้ แต่ตัวเขาเนี่ยมองเป้าหมายเป็นหลัก แล้วก็ใช้ชีวิตที่มันของเขาเนี่ยอย่างคุ้มค่ามากๆ กินเที่ยวดื่มอยู่กับเพื่อน มีคนมาจีบ มีคนมาขายขนมจีบเขาเยอะแยะมากมาย เชื่อไหม เขาไม่ค่อยคุย ไม่ตอบรับไม่คุย เพราะเขารู้สึกว่ามันวุ่นวายกับตัวเขามาก มันไม่อยากให้ใครมายุ่งวุ่นวายกับตัวเขา ตัวเขาเองก็อยากที่จะอยู่อย่างมีความสุข เขายังรอคุณอยู่นะคะ ที่เขาไม่ได้มีคนอื่นเพราะเขายังรอคุณ รักที่มันฝังแน่น รักที่มันตราตรึง หรือสิ่งที่เขาเดินออกมาจากคุณเนี่ย มันยังฝังไมโครชิป ฝังความคิดเขาอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันเกิดจากตัวเขาหลายอย่างล้วนๆ ตัวเขาเองอ่ะรู้ว่าสิ่งที่มันเกิดอ่ะ มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดี ฉะนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ดี เขาก็พยายามที่จะทำให้มันดีขึ้น พยายามที่จะทำให้ทุกอย่างมันซอฟต์ขึ้นดีขึ้น แล้วก็ไม่ต้องมีความทุกข์ ไม่ต้องมีความทุกข์อะไรใดๆอีกแล้ว เขายังเฝ้ามองคุณ ยังรอคอยคุณ เนี่ย ดีไม่ดีนั่งรูดมือถือดูรูปเก่าๆ นึกถึงอดีตหวนไป ด้วยตอนนั้นยังเป็นวัยเยาว์สภาพแวดล้อม หรืออายุหรือการทำงานค่อนข้างเคร่งเครียดมากเกินไปทำให้ความรักของคุณกับเขามันสั่นคลอน ตรงเนี้ยเขาก็รู้ไม่ใช่เขาไม่รู้นะ แต่จะทำยังไงได้ในเมื่อเขาเดินจากออกมาจากคุณแล้ว ก็ได้แต่เฝ้ามองในช่องทางที่ดูได้ Facebook Instagram แต่ความคิดถึงมันล้นมากๆ มันพรั่งพรูออกมา มันแทบจะคลั่ง มันแบบ มันอยากจะบอกแบบเนี้ย ให้กับใครสักคนได้เข้าใจหรือได้รับรู้จริงๆนะคะ ทุกสิ่งอย่าง ทุกสิ่งอัน หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันเป็นใจความของความรู้สึกของเขาที่แท้จริง ในเบื้องลึกของเขา เขาอาจจะไม่ได้แสดงออก หรือเขาไม่ได้แสดงว่าตัวเขาเองต้องการความรัก แต่ในใจเขาเขารู้ดีว่าเขาต้องการใคร นะคะเขาต้องการใครเขาต้องเป็นยังไง บางคนชอบตัดสินว่าตัวเขาอะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไม่ได้มีนู่นนี่นั่นแต่ตัวเขาเขาเองเขารู้เขาถึงเลือกที่จะไม่พูดหรืออธิบายค่ะเพราะเขารู้ว่าการอธิบายไปหรือ มันก็ถ้าคนคิดลบกับเขาก็จะคิดลบไปเลยแต่ถ้าคนยังคิดบวกเขาก็จะให้กำลังใจ การที่เขาคิดบวกก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่มีอุปสรรคหรือปัญหาหรือเพื่อนร่วมงานที่ไม่ดีแต่เขา เจอคนที่ค่อนข้างที่จะ เอารัดเอาเปรียบเขา เขาเลยใช้ความนิ่งค่ะ นะคะที่ช่วงระยะที่ผ่านมา ที่มีปัญหากับคุณอาจจะเป็นปัญหาเรื่องการพบเจอกันการทำงานมากของเขา มันทำให้ความรักไม่กลมกล่อมแล้วมันทำให้ความรักค่อนข้างที่จะน่าเบื่อ ในตัวเขาเองอ่ะ ก็เป็นคนน่าเบื่ออยู่แล้วแล้วก็เอาแต่ใจอยู่แล้ว แต่ ธรรมชาติของเขา เขาก็จะพูดยังไงแล้วคิดอย่างนั้นไปเลย มันเลยทำให้ ความรักของคุณมันไปต่อไม่ได้ หรือมันต้องหยุดชะงักไว้หยุดชะลอกันไว้ก่อน ดูใจนะคะดูใจตัวเองกันไว้หรือดูสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะมีคนเฝ้ารอที่จะพบเจอคุณที่จะอยากจะเจอคุณที่จะอยากคุยหรืออยากอธิบายในสิ่งที่เขาไม่ได้เคยอธิบายเลยเขารอคุณอยู่นะตรงเนี้ย เชื่อได้เลยว่าเขารอคุณอยู่แค่คุณทักไปเนี่ย เขาก็จะรีบทักคุณมาทันที นะคะในใจเขามันคุ้นคิดแต่เรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆ เรื่องที่มันผ่านมานะคะเรื่องที่ เคยทำร่วมกับคุณในสิ่งดีๆมองแล้วดูแล้วยิ้มอยู่ตลอด นะคะ นิ่งเฉยสงบความนิ่งของเขาแฝงไปด้วยความเศร้า มันไม่มีใครรู้ถึงเบื้องใจในจิตใจเขาหรอก มันจะมีแค่คุณเท่านั้นนะคะที่รู้จริงๆแล้วอ่ะเขาก็คุณแทบจะ ถ้าไม่ติดปัญหาอะไรอ่ะ คือเขามีแผนไว้ละวางแผนถึงขั้นแต่งงานมีครอบครัวซื้อที่ดิน มีธุรกิจ กับคน แต่ อุปสรรคที่มันเจอมันเป็นบททดสอบของการท้าทายมากระยะทางด้วย ความใจร้อนของคุณด้วย มันเลยทำให้ตัดจบความสัมพันธ์กันอย่างง่ายได้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ สี่ไม้เท้าเห็นไหมคะการเริ่มต้นคนสองคนที่ เริ่มต้นเป็นการเริ่มต้นของความรักที่มันเกิดขึ้น นะคะเขาซาบซึ้งน้ำใจคุณมาก คุณอยู่กับเขาในช่วงที่เขาไม่มีอะไรเลย นะคะทำไมเขาถึงซื่อสัตย์หรือเขาไม่ยอมที่จะ คุยหรือให้ใครมาอยู่กับเขา เขาไม่อยากมีพันธนาการหรือมีความทุกข์เรื่องความรัก เพราะเขายังลืมคุณไม่ได้ ฟังนะคะว่าเขายังลืมคุณไม่ได้ถ้าเขาไม่อยากที่จะให้ใครเข้ามา หรืออยากที่จะให้ใครเข้ามาแบบวุ่นวายกับชีวิตเขามากโดยเฉพาะทางด้านเรื่องความรัก เขาก็มองว่าความรักครั้งนี้มันต้องดีขึ้นกว่าเดิมสิ มันต้องโอเคขึ้นกว่าเดิมสิถ้าเขากลับไปหาคุณเขาต้องมีความพร้อมมีหน้าที่การงานมีเงินถ้าคุณยังรอเขาได้ณตอนนั้นเขาจะกลับมาโดยทันที ที่ไม่คุยไม่พูดแต่ก็ส่องคุณอยู่ตลอด นะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความคิดหรือไม่ใช่ว่าเขาไม่มีจิตใต้สำนึกเขามีนะแต่บางทีอ่ะ มันเป็นการที่อธิบายอะไรยากมากๆเลยนะ ถ้าจะให้เขามานั่งอธิบายมันคงยากมาก เขาปล่อยให้นิ่งไปก่อน ให้เก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกคุณก็ดิ่งจริงๆคุณดิ่งโอ๊ยทำไมไม่มาทักมาทายสักที ทำไมมัน ฉันก็รอคุณอยู่เนี่ยทำไมฉันก็แบบคุณก็มีความหวังนะ ว่าตัวเขาอะจะมาทัก หรือจะมาทายคุณ คุณก็ยังเฝ้ารอเขาอยู่นะ คุณก็ยัง แอบมีความหวังในใจว่าเขาจะมาเพราะเหตุผลของคุณก็คือเหตุผลของความรัก ที่มีให้เขาที่เขามีให้คุณเนี่ยนะคะ มันเป็นก่อเกิดของกำเนิดถามว่าเขาจะกลับมาไหมคนเก่าของคุณเนี่ยถ้าดูจากตรงเนี้ยมีความคิดตอนเนี้ยจะกลับมา แหละจะกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณแต่ก็ต้องดูก่อนว่าการที่จะกลับมาน่ะมันจะทำให้ เหนื่อยกับตัวเขาเองไหมอะไรแบบนี้ค่ะ ความรู้สึกของเขามันก็เศร้าๆเนาะแอบเศร้าแอบเครียดอยู่คนเดียวแหละ คิดอะไรมันไม่ได้คิดอะไรนอกจากคิดเรื่องของคุณอะ เพราะเรื่องงานเขาเอาอยู่อยู่แล้วปัญหาของเขาเขาเอาอยู่แล้วมันเป็นคิดเกี่ยวกับเรื่องความรักล้วนๆเลย เขา พยายามอะที่จะอยู่กับตัวเองให้มันมากที่สุด พยายามที่จะทำให้มันลืม สิ่งที่มันเกิดแต่มันก็ยังไม่ได้สักที เพราะว่าตัวเขาอะมันเป็น อะไรที่ค่อนข้างที่จะ ความชัดเจน ของเขาเนี่ยมันยังไม่สามารถที่จะ พูดหรือบอกให้ใครได้รับรู้ได้แต่ตัวเขาเองรู้ว่าตัวเขาต้องการณจุดไหนของชีวิต ความรักของเขากับคุณอะหรือที่เขาเงียบไปอะเขาไม่ได้อะไรนะเขาพยายามที่จะศึกษาดูตัวเองความรู้สึกโดยแท้จริงของตัวเองว่าแท้จริงแล้วว่าเขาต้องการอะไร จากคุณกันแน่เขาต้องการที่จะหาคุณจริงๆไหมเขาก็ค้นพบแล้วว่าเขายังลืมคุณไม่ได้นะ เขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้เพราะคุณก็เป็นทุกๆอย่างในตัวเขา แน่นอนค่ะเขาอะยังอยากที่จะกลับเข้ามาหาคุณอยากให้คุณให้อภัยเขาหรืออยากให้คุณแบบเริ่มต้นกับเขาใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะเขารู้หัวใจตัวเองตื่นรู้ตื่นเห็นแหละว่าแท้จริงแล้วอะ ถ้ามันไม่มีคุณอะเขาก็ เขาอยู่ไม่ได้หรอก เขาต้องมีคุณจริงๆโดยแท้จริง นี่ไง คุณเป็นทุกอย่างในชีวิตเขา เหงาจังไม่มีคุณอะ เหนื่อยจังเลย คืออยากให้คุณกลับเข้ามา กำลังมีแผนการที่จะกลับเข้ามาง้อคุณหรือ บอกว่ารักคุณนะคะ พลังงานนี้เป็นของคุณกับเขา ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เขา เมื่อไม่มีคุณเนี่ย เอฟเฟกต์หรือปฏิกิริยาเขาค่อนข้างที่จะเครียด บางทีเขาก็อาจจะไปไม่เป็นก็ได้ เพราะคุณเป็นคนที่ดูแลเขาอยู่มาตลอด นะคะ แน่นอนเขาจะต้องมีแผนการที่จะเข้ามาหาคุณหรือเข้ามาหาคุณโดยวิธีไหน เขาจะมาหาคุณในเร็วๆนี้ค่ะ พลังงานนี้เป็นของคุณนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเน้นย้ำนะ ดูให้อย่างเพลิดเพลิน เป็นการเล่าเรื่องไพ่นะคะ เขาพยายามที่จะทำให้ตัวเองมีความสุข นะคะ แต่สิ่งที่เขาเจอมันก็เครียดเหมือนกัน วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขในวันนี้และวันต่อๆไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ